สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ สวัสดีเช้าวันที่ 6 จ้า วันนี้ก็จะมารีแคปนางเอกสาวหมอลำดาวรุ่งไฟแรงอีกหนึ่งคนนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งผันตัวจากนางงามสู่วงการหมอลำค่ะ อย่างเต็มตัวแล้วจ้า คือลูกสาวดาราแนนของแม่ผู้ใหญ่ปูนาเองจ้า สู่มิสแกรนด์หมอลำไรซิ่งสตาร์ ส่วนนางเอกหมอลำเต็มตัวแล้วพี่น้อง แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะพ่อแม่พี่น้องขา ที่ความสามารถเสียงลงเสียงร้องเสียงลงเสียงลำค่ะ ฤดูกาลแรกที่ได้มาอยู่วงระเบียบวาทะศิลป์พี่น้องขา ได้มาเป็นหมอลำแบบเต็มตัวกับ โชว์ผลงานก็คือโดดเด่นมาก หลายๆ โชว์คืออลังการมากสำหรับนางเอกสาวดาราแนนค่ะ ทุกคนค่ะ ต้องขอชื่นชมค่ะ แค่ปีแรกฤดูกาลแรกที่น้องขึ้นเวทีน้องทำได้ดีมาก แม่ผู้ใหญ่สะดุดตาเลยพี่น้อง บ่แม่นว่าเปิดฉากอันเปิดตัวอันใส่ชุดไทยแล่นลงมานะพี่น้อง โอ้ย อันนั้นก็อลังการค่ะพี่น้องค่ะ อลังการเนี่ยมาพอนะพี่น้องค่ะ ร้องแต่ละเพลงแต่ละโชว์ออกมาก็คือเลิศมาก ความสามารถ ลำเรื่องกับไปเว้าไทยข้อกระเทินนำเขา นิดๆ หน่อยๆ เป็นตัวยืนนักแสดงสมทบกันเลิศค่ะ ลูกสาวแม่นะคะ แม่ก็อมยิ้มอยู่ ลูกสาวลำเรื่องกันดีพี่น้อง <laughs> วันนั้นนะเขาเราไปเป็นนักแสดงสมทบพี่น้องค่ะ ก็เลิศลูกสาวค่ะ แล้วบัดนี้ฮะเลิศแฮงมากแฮงเด้อเนี่ย ตบมือให้ลูกสาว ตบมือแม่มากแฮง โชว์ที่แม่ชอบที่สุดของดาราแนนเลยนะคะ แม่ผู้ใหญ่ชอบที่สุดเลยนะ แล้วก็เป็นโชว์ที่แบบอลังการมาก บอกเลยว่าน้องทำได้ดีมาก คือรำโปงลางค่ะ เป็นนางไหค่ะพี่น้องค่ะ นางไหอย่างสมาธิคักดีแน่แท้ อุ้ย เพิ่นรำมันนะ ออนซอนลูกสาวข่อยพี่น้อง เอาฝากเป็นกำลังใจเลยนะพี่น้องเด้อ นางเอกใหม่นะคะ นี่แหละค่ะ จับตามองดีๆ ค่ะ อาจจะเป็นนางเอกชื่อดังแห่งวงการหมอลำไปเลยนะคะ จะบอกให้นะคะ แจ้งเกิดได้ดีมาก ปีแรกผันตัวจากนางงามมาเป็นนางเอกหมอลำคือเลิศ สวยฉ่ำขึ้นได้ลูกสาวข่อยพี่น้อง ชุดนี้สวยเด้อลูกเด้อ แม่ก็เลยเอามารีแคปเป็นลูกสาวจ้า ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องดาราแนนด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ น้องตั้งใจ น้องนิสัยดี อัธยาศัยดีค่ะ ทุกคนค่ะ แม่ผู้ใหญ่ติดตามตั้งแต่น้องยังบ่ได้ดัง น้องยังบ่ค่อยมีชื่อเสียง คือลูกสาวก็เลยสนับสนุน ก็คือได้รักและก็เอ็นดูไปเลยว่าจะทำเต็มที่ดันลูกสาวคนนี้ไปถึงฝันค่ะ ทุกคนค่ะ เอาฝากพี่น้องนำเด้อ ฝากพี่น้องแน่ กดหัวจงหัวใจสนับสนุนลูกสาวคนนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาฝากไว้